ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ เสื้อผ้าหน้าเนสทางช่องเสื้อผ้าหน้าเนสและ108แชร์นะครับ วันนี้เราจะมา แกะกล่องนะครับ แล้วก็พรีวิว <laughs> กางเกงในเรโนมานะครับ รุ่น Sport 2.0 มั้ง รุ่น Sport 2.0 Tanga นะครับ Tanga หรือ Tanga สักอย่างหนึ่ง something นะครับ ราคา ปกตินะ 1,390 บาทนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าได้ดูคลิปเกี่ยวกับกกนที่ผ่านมาของเรา แล้วก็ไม่ได้เป็นคนชอบกกนนะ หมายถึงว่าแบบ มีเยอะแค่ไหนก็ยังซื้อมาสะสมซื้อมารีวิวอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่คนแบบนั้น <laughs> ก็พอดีมีคนซื้อ สปอนเซอร์นะครับ ไม่ใช่แบรนด์นะเป็นคนธรรมดานี่แหละนะครับเขาซื้อแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็ส่งมาให้นะครับอ่ะก็ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเลือกทรงเองนะครับ <laughs> อาจจะแบบมีความเซ็กซี่นิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นขาเว้าสูงแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนคงไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ เว้นแต่ อะไรดี <laughs> ไม่มีข้อยกเว้นนะฮะเว้นแต่ว่าคลิปนี้จะถึง 10,000 วิวภายใน 1 เดือน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราให้ดูนะครับในกล่องเนี่ยจะมีมาให้ 3 ตัวเนาะ ก็จะมีสีแบบ สีธรรมดาธรรมดาเขาเรียกสี earth tone เนาะจะเป็นสี อันนี้คือสีอะไรอ่ะแบบ Deep Blue Sea ครับ เป็นสีน้ำทะเลที่แบบ เข้มๆนิดหนึ่งนะไม่ใช่สี turquoise นะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะ และก็สีที่เราหยิบออกมาเนี่ยรู้สึกจะแจ่มสุดแล้วนะ เป็นสี เนี้ย ไม่ใช่น้ำเงินอ่ะ เป็นน้ำเงินอ่อนหรือฟ้าเข้ม ใช่ มันจะอยู่ตรงกลางประมาณนั้นนะครับ ดูแบบนี้ก็ธรรมดาใช่ไหม <laughs> มันจะไม่ธรรมดาครับ ถ้าเกิดว่าเรา ให้ดูเฉพาะตรงนี้ นี่ <laughs> ยังไงดีวะ นี่ให้ดูด้านนี้แล้วกันนะมันไม่ได้ขาดหรือว่าอะไรนะครับมันเป็นดีไซน์ของเขานะ นะก็คือมันจะเป็นขาเว้าสูง คือตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรง สะบักเหรอ ใช่ไหมเรียกถูกไหม ตรงข้างๆนะครับ อันนี้ได้มานานมากนะ แต่แบบ ไม่รู้ว่าจะคือทำใจอยู่ว่าเอายังไงดีว่าจะแบบ จะใส่โชว์ดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าก่อนที่เราจะใส่กางเกงในแบบนี้ได้นะครับ มันจะต้องมีการแว็กซ์หรือว่าโกนขนก่อนนะ โกนแบบบิกินี่นะครับ มันจะมีโกนแบบ นั่นแหละหลายแบบอยู่เหมือนกันไปหาดูแล้วกันนะ <laughs> แว็กขนแบบบิกินี่นะ ก็คือแว็กเฉพาะจุดที่ มันจะไม่แพลมออกมา มันจะไม่โผล่ออกมาให้เห็นเวลาเราใส่บิกินี่นะครับมันจะมี แล้วมันก็จะมีแบบว่าแบบโกนออกไปหมดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ทุกส่วนนะ อันนั้นก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะ ว่า มันทำมาจากอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่คือจะอ่านในใจแล้วก็แบบแปลออกมาเลยอะไรเงี้ยนะอ่ะ Renoma Sport 2.0 นะครับ เป็น กางเกงในที่ใส่ได้สวมใส่ได้สบายนะครับ แล้วก็ performance <laughs> มีประสิทธิภาพนะเป็นกางเกงในที่มีประสิทธิภาพด้วยนะ แล้วก็มีความเป็นปัจจุบันนะ แห้งไว นะครับเพราะว่าใช้ผ้าแบบไมโครโพลีเอสเตอร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าตรงไหนเป็นโพลีเอสเตอร์ตรงไหนเป็นสแปนเด็กซ์นะครับ แต่เดานะว่าตรงนี้เป็นไมโครโพลีเอสเตอร์นะครับ คือไม่ใช่cotton นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกข้อดีของมันก็คือจะแห้งไวนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไมโครโพลีเอสเตอร์ใช่ไมโครโพลีเอสเตอร์มันก็เลยแห้งไวไปอีกนะครับ ส่วนหัวเนี่ยน่าจะเป็นสแปนเด็กซ์นะครับ ก็ยืดได้ประมาณนี้เนาะ มีคำว่าเรโนมาใหญ่ ๆ เลยนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังเต็มๆนะ แล้วก็ ให้ความ นุ่มนวลให้ความนุ่มอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ incredible soft นะ incredible soft touch นะsoftness ก็นุ่มนุ่มด้วย นุ่มเพราะว่า superb lightness superb แปลว่าอะไรอะ superb เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งที่ไม่รีวิวสักทีเนี่ยเพราะรู้ว่า <laughs> กูจะต้องแบบเหนื่อยแน่กับคลิปนี้ ไม่เป็นไรมันไม่ยาวมาก superb superb แปลว่ายอดเยี่ยม จำง่ายๆ ก็เหมือนกับคล้ายกับ super นั่นแหละ <laughs> super คือแบบสุดยอดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตอกย้ำกันเข้าไปอีกนะครับ บอกว่า The improved fabric rapidly wicks and drying moisture while actively อ่ะก็คือแห้งไวนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลแล้วก็ไม่พรากเอาความชุ่มชื้นจากกิจกรรม ที่เราทำอย่างผาดโผนอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ release ปลดปล่อยความร้อนนะครับระบายความร้อน <laughs> ปลดปล่อย เป็นกางเกงในที่เป็นชั้นในชายที่ให้ความเย็นเหนือกว่า สดชื่นนะครับ <laughs> แล้วก็สวมใส่สบายนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับการเล่นกีฬานะครับ โอเค อันนี้คือ size M นะ นี่คือ size M นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ แล้วก็ <laughs> พรีวิวไม่ได้รีวิวเพราะว่าไม่ได้ใส่ให้ดูนะ <laughs> กับกางเกงในเรโนมานะครับ รุ่น Sport 2.0 Tanga นะฮะ ราคา 1,390 บาท ก็ตีกลมๆไปเป็น 1,400 นะครับ หาร 4 เอ้ย หาร 3 3 4 12 400 เกือบตัวละ 500 อ่ะ เออ นะฮะ โอเค อ่ะ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ถามว่าจะได้เอามาใส่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าที่มีอยู่ <laughs> ก็เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ใครเลยนะ เออ ยกเว้น กีฬาโรสที่มันมีมา 6 ตัว 6 สีอ่ะ เออ อันนั้นน่ะแบ่งให้พ่อกับพี่เขยไปนะครับ ส่วน ที่ได้รับมาล่าสุดเป็นอะไรนะ ที่แพงๆอ่ะ โอ้ยลืม เออ นั่นแหละนะฮะ ก็แบ่งให้พี่ชายไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ